มัสมนกาโลอายัมพระปันตาขอบารมีเลขสามตัวนี้ซึ่งเป็นเลขของบ้านแม่ตะเคียนนี้จงบังเกิด
อืมหกแปดหกแล้วมีจงอาง
มันเป็นงูเจ้าที่
มีจงอาง
มันเป็นงูเจ้าที่กันคนที่ลบหลู่มันสิเห็น
งูตัวนี้อาจจะปรากฏวันที่ยี่สิบเก้าธรรมนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิวรัตตามังสาทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโลอะยัมพะตันตาจงบังเกิดอิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์ในทันตาธรรมัสสวนกาโลอะยัมพะปันตาขอบารมีเปิดองค์เจ้าแม่ตะเคียนทองที่สถิตอยู่ณที่นี้ ธรรมสมณกาโลอายัมพระปันตาขอบารมีเลขสามตัวนี้ซึ่งเป็นเลขของบ้านแม่ตะเคียนนี้จงไปวันที่หนึ่งเมษายนขอบารมีเปิดเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวบนรางวัลที่หนึ่งและเลขท้ายสองตัวล่างเหมือนกับวันที่สิบหกมีนาขอบารมีจงทรงโปรดด้วยเถิด
โทรหาช่างยัง
โอมลึลือลือลึ
อ๋อ
สามเลยนะ
เออไอ้ปิ๊กมันโทรมาถาม
สามเก้าแปด
สามเก้าแปด บ้านเลขที่ของ
เขาย่างปลายัง
ได้บ้านเลขที่เด้อบ้านเลขที่สามตัวเลย
เขาไปแล้วเด้อย่างปลายัง
ปู่เปิดบ้านเลขที่ให้แม่ตะเคียนเป็นวัน ดีวันสวย
ย่างปลานิลด้วยเด้อย่างปลานิลก่อน
ไปดู สาธุสาธุเด้อ
นั่นแหละ
บารมีของปู่
คนตามหนูเยอะ
ปู่ฤาษีแสงธรรมมุนี ธรรมชาตินะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยววันนี้คนก็ตามหนูเยอะ หนูเจ้าแม่หวยนะ เจ้าแม่หวยแห่งบ้านนี้ เราเราก็ต้องตามหนู
แปด
ช่อง
แปดกับหกหรืออะไรนั่นน่ะ ถอยออกมาไกลๆเลขแปดเข้าไปใกล้เลขหก
ช่อง อื
นั่นนั่นนั่น
ม
เลขเบอร์เปิดฟ้า
เยอะมากเลขเลขท่านจะเป็นแบบนั้นแหละ
พอดีก็
แต่
แม่นแม่น
ตรงกันกับเลขตัวนี้
แต่เลขนี้ มันแปดนี้ปึ๊บ มับมับอ่า
เออมาถอยมาดูเนี่ยอยู่ไกลๆมันเป็นเลขแปด
เห็นแล้ว
ช่องบนช่องนั้นน่ะ
อืม อยู่ในนี้ปะคะ
จ้าในช่องนั้นแหละ
มีมีสองตัวเลย
สองตัวเรียงกัน
ได้สองตัว
แล้วแล้วมันทับกันแปดกับหกทับกันอยู่กันด้วยกันน่ะ
อ๋อ
หกไม่เห็นแต่เห็นแปดกับสาม
นั่นเด็กหกอยู่ข้างเทิงแปด
อ๋อ
แล้วแต่นะ
อยู่ข้างใต้
บ่อแปดอยู่ทั้งทึ่ง
เนี่ยอยู่ไกลๆมันเป็นแปด
หก หกอยู่ทางเทิงแปดอยู่ข้างใต้
จ้า
แล้ว
ก็เห็นตัวเดียวกันแหละสะเนาะเพราะว่าหนูเห็นหกข้างหลังแม่นั้น
ข้างหน้าข้างหน้าแปด
บ้านเลขที่เลขอะไร
ข้างหลังสาม
สามสามเก้าแปด
สามเก้าแปด
เหมือนกันไหมล่ะ
งวดนี้มีแปด
เหมือนกันเหมือนกัน
งวดนี้มีแปด
เลขเดียวกันกับศาลท่านเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ซ้ายซ้ายมือจะแปดขวามือจะสามนะคะ
อ๋อ
นั่น
โอ้ขนกิ้งลุก ขนหัวลุกมากเลย
แต่ว่าถ้าหกไม่เห็นหรอก
เนี่ยเราอยู่ใกล้เห็นหก
ถ้าหกไม่เห็นใช่ไหมคะให้หนูเห็นหกตรงนี้นี่
หนูอยู่ใกล้เห็นหก เข้าใกล้เห็นหกถอยออกไปเห็นแปด
อืมหก
ถ้าอย่างนั้นเนาะ
แปดหก เห็นตัวเดียวกันกับเลขที่ศาลนะคะ
หัวโตน่ะแมคโครไหลลงไป
อืม
ไหลลงสระก็เลย ทำหลายครั้งเป็นชั่วโมงแหละไม่ขึ้นก็เลยไม่ให้เอาขึ้น
อืม
รถรถจะไหลลงสระก็เลยไม่ให้เอาขึ้น
โอ้
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ไม่ขึ้นยังไงก็ไม่ได้
จ้ะ
ไม่ได้
แต่แต่แมคโครโกยข้างตอน่ะโยกนะเหมือนจะขึ้นได้ง่ายนะแต่พอแมคโครเกาะตรงหัวปั๊บ รถไหลลงเลย
โอ้ ครับที่นี่
ทำไมถึงได้มาเจอที่ตรงนี้
มีแม่หมอมา
ไม่
ส่งอยู่ทางนั้นกับเบิง
ก็ ตั้งจะขุดสระตั้งจะขุดสระแต่มาเจอ เอาแมคโครมาขุดสระว่าจะขุดสระเลี้ยงปลาว่าตรงนี้ปลูกยางมันไม่เกิดแล้วก็ปลูกมันมันก็ไม่เกิดบริเวณนี้ก็เลยว่าจะขุดสระก็มาเจอ
ออกมาเจอแม่ตะเคียนอยู่ในสระ
แล้วก่อนที่ว่าจะเจอตรงนี้มีเหตุการณ์เกี่ยวกับนิมิตหรือว่าฝันอะไรไหม
จ้ะฝันเห็น
เออเอาเล่า
ใครฝัน
ฝันเห็น
มาเลย
นี่
อ๋อฝันมาจากไหน
ฝันว่ายังไงเนาะค่ะ
ฝันเห็นแม่ตะเคียนนั่นแหละ
เป็นท่านมาทำอะไรบ้างท่านมา โปกอยากขึ้น
มาหลายอย่างพวกเด็กน้อยพวกวัยรุ่นมาก็เจอกลางวันเดินใส่ชุดไทยเดินในสวนเนี่ยแหละ
เดิน เห็น
จ้ะเขาเห็น
อ๋อ
พวกเด็กวัยรุ่นก็เห็น
คุณพี่เองเห็นเคยเห็นไหม
เห็นแต่ในฝันอยากให้มาให้เห็นอยู่แต่เห็นแต่ในฝัน
เห็น เห็นยังไงนะฝันเราลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ก็ใส่ชุดไทยนั่นแหละ
สายุไทยท่านมาบอกท่าน
ก็ไม่ได้มาบอกอะไรเห็นแต่ฝันเห็น
เห็นท่านมาเดินตามนี้
จ้ะ
ท่านจะเดินลงทางไหน
ตอนตอนที่เด็กเห็นน่ะจะเดินอยู่นู่นอยู่อยู่ช่วงกลาง
อืม
แล้วได้เดินมาทางนี้ไหม
ๆเดิน เดินอยู่ตรงกระท่อมก็มี
แล้วได้เดินมาทางนี้ไหม
อ๋อ
มา
มา
บริเวณที่ว่าท่านอยู่
จ้ะมา
อันนี้
ครับ
บุคคลที่ว่าให้ข่าวสองท่านนี้ท่านก็มีสายยานของแม่ตะเคียน นะปู่ก็ได้สัมผัส เขาทั้งสอง ก็เป็นจริง เพราะตระกูลเนี้ยตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาจนถึงลูกหลานเขาก็มีสายยานเทพอยู่ แล้วการที่ว่าปู่ได้ฟังทีแรก
ครับ
ฤาษีก็ มาที่นี่ ตามที่ว่าเขาเชิญ แล้วก็มีจริงๆ แล้วฤาษีก็ยังได้มองไปไกลว่า เมื่อก่อนนั้นเป็นหนองน้ำคูน้ำไหมก็ได้รับการยืนยันจากเจ้าของที่ลูกสาวและแม่บอกใช่เมื่อก่อนนั้นเป็นหนองน้ำมันจะทะลุออกไปถึงนู่นวัดป่าสะทองใช่ไหม
จ้ะไปได้ไปถึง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 
อ่าไปได้ ก็ขอกราบเรียน เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านที่มีบารมีในการชมก็ดีฤาษีต้องขออภัยถ้าพูดผิดไปคือท่านจะมีอยู่สองพระองค์ คือสายยานนาคีกับสายยานแม่ตะเคียน ตรงนี้ถ้าฤาษีจะยืนยันได้ต้องนำท่านขึ้นมาก่อน ฤาษีจะยืนยันว่าที่สถิต เขาจะมีอยู่สองภพ
อื
ภพของแม่ตะเคียนก็คือที่สังขารของท่าน ภพของนาคีก็คือตรงนี้บริเวณนี้ยาวไปถึงแรงมุด มันจะเป็นวังบาดาลของท่าน ตามที่ว่าท่านได้บอกมา แล้วก็เจอและวันเวลาเขาก็มาถามฤาษีในการบวงสรวงทำพิธีขุด ทางเจ้าของที่ก็จะเอาไว้ตรงไหน ใช่ใช่แม่ตะเคียนหมด
โอ้ ก็คือปลูกอะไรไม่ขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้น
แสดงว่า
ปลูกยางก็ไม่ขึ้นนี่
ยางก็ไม่ขึ้น
จ้ะปลูกยางเต็มหมดนี่
แสดงว่าของท่านอยู่ด้านล่างท่านไม่ให้ปลูกอะไร
เออเพราะว่ามันเป็นคลองเป็นคลองน้ำเป็นห้วยเป็นอันนี้นะ
จ้ะ
มันจะเป็นคลองน้ำไหลลงมานี่นี่มาลงไปลงหนองใหญ่นี่ก็ลงไปวัดบาซะสอง ทะลุหอดถึงเลยน้ำ
อืม
แสดงว่า
เพราะว่ามันเป็นอันนี้นะ
ไม่ขึ้นปลูกอะไรไม่ขึ้นอยู่
จ้ะ
อยู่ประมาณสักเกือบไร่แล้วเนี่ย
จ้ะ
เป็นไร่นี่แหละไร่หนึ่งนี่แหละ
ไร่ เป็นไร่นะ
ไม่เป็นของที่ของใครที่ของ
ของ อันนั้นลูกเขย
ลูกเคย
จ้ะ
อืม
จ้ะ
แม่เขาเป็นคนซื้อ ของลูกเขย พ่ออันนั้นเป็นของลูกเขยละแม่แม่ก็บอกว่า คันอยากขึ้นก็ให้แม่ถือเลขแม่สิเอาขึ้นก็พอดีก็ไปถือเลขก็จังได้บอกให้เขาหารถมาเอาขึ้นนี่นะ
ค่ะ
ก็มันนะ
ค่ะ
เลขสองตัวสามตัว
สามตัว
สามตัวตรงเลยบอกค่ะ
สองร้อยห้าสิบ
สามตัวตรงเลย
ตรง
<laughs> สามตรงด้วยอันนี้ด้วย
โต๊ดด้วย
โต๊ดด้วย
ตัวด้วย
อืม สองร้อยห้าสิบ
ก็เลยจะเอาขึ้นให้
จ้ะ
เตรียมพร้อมแล้วนะวัน
กลับไปเอากับปู่ฤาษีนี่แหละไป
ปูให้
บ้านขยองจ้ะ
อ๋อ
ปัดเดือล่มเนาะค่ะ
จ้ะ
จ้ะ
ปูให้
เออปู่ให้ ก็ตามปู่ไปทุกหนทุกแห่งแหละเออ
ทุกที่อ๋ออันนี้คือพี่พูดตามปูไปตลอด
จ้ะ จ้ะ
ปูให้แม่นมาหลายงวดเลยเนาะ
นี่งวดที่สอง
ที่
ที่หนึ่งงวดสิมาที่สาม
ปูว่าจะให้กี่งวดนะเทียนปูบอกว่าเจ็ด
อยู่นั่นเจ็ดงวด
อยู่พีระร่มเจ็ดงวด
จ้ะ
แล้วก็มาอยู่นี่อีกกี่งวดบ้าง
มันอยู่นี่มันไม่ทัน
ไม่ทันพูด
พูดนะ
ไม่ยังไม่ทันพูดยังไม่เอามา
จ้ะเออ นี่แหละเอาขึ้นนี่แหละ
จะเอาขึ้นวันที่เท่าไหร่เนี่ย
วันที่ยี่สิบเก้า
กำหนด กำหนดวันกำหนดรถเรียบร้อยแล้ว
กำหนดแล้ว วันที่ยี่สิบเก้าแปดโมงแปดโมงเช้า
ที่มีอะไรบ้างมีใบ สี
มีบายสีบายสีปากซำ
ใบ
ใบสีปาก
สองคู่
สีปากชามสองคู่
ชาม
มีส้มมีอันมาเส้นมาไหว้
ผลไม้อะเนาะ
ผลไม้
ผลไม้
ค่ะ
หัวหมูสองหัว
หมูสองหัว
จ้ะ เอามาเส้น
แต่ปัจจัยก็
ปัจจัยก็
ถูกหวยวันนั้น
นะจ้ะ
แต่ใครอยากร่วมด้วยก็ได้เด้อ
จะ
เพราะว่า
ถวายพระ
อืมพระมากี่
มีพระมาสันเพนด้วยห้าลูก
พระ
พระห้ารูป
พระมาห้ารูป
จ้ะ
อืม
มามานี่
ค่ะ
มาสันเพน
ค่ะ
อื
เอาพระมาด้วย
เอฟ ซี อยากจะช่วยก็ช่วยได้เพราะว่าเป็นการทำบุญต้องต้องทำด้วยกัน
จ้าไม่ จ้า เออต้อง
ทำคนเดียวไม่ได้
เออใส่ซองให้พระ
เนาะ
ถ้าใครมาอันใส่ซองให้พระจะถือหวย
อ๋อพระห้ารูป
ปู จ้า
พระห้ารูปถ้าใครอยากจะทำบุญ กับพระ
เออ
ก็ใส่ซองห้าซองซองละร้อยก็ได้
เออ จ้า
อ่าส่วนของแม่ก็แม่ต่างหาก
จ้า
เนาะ
ค่ะ
อืมก็มาทำบุญได้
จ้า
เดี๋ยวอันนี้ขอประชาสัมพันธ์หน่อย
เบอร์เบอร์โทรกับแม่นะ
อ่า
ทำบุญร่วมกันเนาะ
จ้าจ้า
ครับผม
ค่ะ
ก็เคยมีงูมันฉก
มันฉกอ่ะ
งูฉกบ่
อ๋อที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เหมือนเมื่อวานนี่แหละ
งูใหญ่บ่
งูใหญ่
อยู่นี่มี
เขาบอกเขาบอกว่าเขาไม่ไม่มีอะไรเขาว่า
อยู่นี่จะมี จะมี
อืม
จงอางใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง
อ้าวจงอางใหญ่อยู่ตัว
เนี่ยเท่าเท่าเท่าต้นยางต้นเนี้ย
ป้าด
โอ้โหอยู่ตรงไหนครับ
อ๋อมีจงอาง
งูมันเป็นงูเจ้าที่
งูเจ้าที่อ๋
อืม
กันคันคันคนสีลบลูมันสิเห็น
อ
คน
เออ
ว้าวมากเหรอคนลุก
คนมาจะเห็น
เออ
คนลุก
บ่อยนะจะชูคออยู่ตรงสวนยางแหละเห็นบ่อยมาก
แต่ แต่เขาไม่ทำร้ายคนใช่ไหมคะ
เห็นบ่อย
แต่พวกหนูไม่เคยเห็น
บอ
อ๋อ
บออันนั้นนะแบบคนใดเขาว่าบ่มีหยังดอกเขาว่านะมันสิเห็นนะ
อื
ที่เห็นอ๋
อ่า
ม
อ
มันสิเห็นลบลูเขาน่ะนะ
ค่ะ
มันสิเห็นนะ
ก็จะเห็น
แต่พวกหนูไม่เคยเห็นหรอก
แสดงว่าเป็นบางพญานาคเลยตรงนี้นะ
เออ เออ
เป็นเป็นสถานที่เขาเลย
เป็นสถานที่จะเป็นน้ำซับเลยมันอยู่หันมันน้ำซับเลยนะอยู่หัน
เป็นน้ำซับ เม่นบอก
นี่ มันเป็นน้ำซับเป็นคลองไหลลงมานี่นี่เบิ่งแต่เฮ็ดให้เพิ่นเป็นหยังน่ะ
เป็นคลอง เป็นคลองอ๋อ
ลงไปนี่น้องใหญ่อยู่นี่นี่
พุทธ จาก จากพุทธะใหญ่ขนาดไหนครับเนี่ย
บ่ได้ใหญ่ดอกปูเพิ่นว่าให้ขยายออกนี่เอาแต่นี่เอามาถึงนี่ให้ยาวถึงนี่
อืมแล้วเสร็จแล้วด้านข้างจะทำอะไร
อืม
เออด้านข้างนี่ก็ไปถ้าปลูก
ครับ
เป็นทางน้ำเก่า
ของกิน เออ
ปลูกผักปลูกหญ้าไปเสียเนาะค่ะ
เออปลูกผักปลูกพริกปลูกหยังไปตีนี่
ทางน้ำขึ้นคือเก่า
จ้ะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นให้ขยายออกอีกให้มันกว้างนะ
เจ้าของที่เจ้าของที่เก่าเขาน่ะเขาถมถมลงลงน้ำ
อืม
เป็นทางเดินของเขา
ไปทางนู้นเป็นทางก็
จ้า
ก็เลย
แล้วเจ้าของ
เป็นห้วยเก่า
ทำทางให้เขาเหมือนเดิม
ที่เนี่ยเขาไปถม
ค่ะแสดงว่าเป็น
พอปู่มาปู่ก็เลยให้บอกว่า
สระน้ำโบราณเนาะ
จะมันเป็น
เป็นทาง
คุณศรีและ
คลองเก่า
โบราณอย่างนี้นะคะ
ลูกสาว ให้เปิดออกมา ก็เพิ่งได้รู้ว่า ท่านสองพระองค์อ่ะเขาอยู่ด้วยกัน ก็มีแม่ตะเคียน แล้วก็พญานาคี ท่านก็จะลงทางเนี้ย มันจะมีร่องรอยของการที่ว่าท่านเดินทางเข้าออก
อืม
แต่ทีนี้พอดีมันเย็นจริงๆแล้วปู่ก็กะจะพาดู แต่วันที่ยี่สิบเก้ายังเห็น
ถิ่มผู้แห้ง
นะ งูตัวนี้อาจจะปรากฏวันที่ยี่สิบเก้า งูจงอางตัวนี้นะ
ค่ะ
ตามที่ว่า ปู่เดินแล้วพอดีเขาพูดปู่ก็ทำจิตไปหา อาจจะใกล้ๆสี่โมงเช้า
อืม
เมื่อพระสงฆ์สวดอะไรสวดทำพิธีอะไรปุ๊บอาจจะมา เพราะฉะนั้น ไม่ต้องหนี
ถ้าเขามาแล้วเขามามารับบุญ
ใช่
ด้วยมาเอาโมอนุโม
เพราะเขามาเนี่ยพอพระเริ่มสวดเขาจะชูหัวละ
อนุโมทนา
แต่ไม่พลาดจะขึ้นอยู่ตรงนู้น แล้วเขาก็จะลงไป พวกเราตามไปดูก็ไม่เจอละ นั่นคือความมหัศจรรย์ของท่าน
สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม